ด้านหลัง ก็อย่างที่บอกนะครับ ภูมิประเทศของวังเวียงเนี่ยล้อมรอบไปด้วยภูเขา ท่านใดที่จะมาเที่ยวก็ต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมนะครับ อุปกรณ์แมสนะครับ เพราะว่าฝุ่นเยอะ แต่ที่สถานีรถไฟฟ้านี่ สะอาดครับ ตอนนี้nai phonก็อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้านะครับผม
สรรหามาให้ดูnai phonสวัสดีครับ พบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ ช่องผมก็อาจจะช้าหน่อย ก็มีหลายช่องเขาแชร์กันแล้วนะครับ กรณีที่ มีนักท่องเที่ยวไทยนะครับ ไปเที่ยวที่สปป.ลาวนะครับ มีกองหลอนหรือว่าตำรวจนอกเครื่องแบบ หรือว่าเจ้าหน้าที่ผู้ช่วยตำรวจนี่แหละครับ บุก ไปยึดพาสปอร์ต นักท่องเที่ยวไทยคนนี้ถึงห้องพักเลยนะครับ ไม่รู้สาเหตุอะไรนะครับ ไปโดนคดีอะไรนะครับ แล้วก็ โดนรีดเงินไป 300 US ดอลลาร์ ก็หลักหมื่นเนาะ300 ก็หมื่นกว่าบาทเนาะ นะครับ โดนรีดไป 300 US นะครับผม เขาก็มาแฉนะครับ ก็บอกกันหลายครั้งแล้วนะครับว่าไปเที่ยวลาวช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะครับ ท่านอาจจะโดนก็ได้ บางท่านก็โลกสวยอยู่ นะก็ยังไปเที่ยว บางช่องยูทูบเบอร์ก็ยังไปประจำไปทุกเดือน บางคน กลายจะเป็นคนลาวไปแล้วนะครับ เพราะว่าไปฝังตัวทำคอนเทนต์อยู่ที่นู่นก็มี นะครับ ไปอวยลาวไปอะไรก็มีนะครับ ไม่เฉพาะยูทูบเบอร์นะ คนทั่วๆไปนักธุรกิจบางคนน่ะก็ไปอวยลาวนะครับ ไม่ค่อยพูดในทางที่แบบ เขาคงไม่เจอ แต่คนอื่นเขาเจอกันมา แล้วก็เป็นเรื่องจริง ไม่ใช่เรื่องใส่ไฟหรือว่าใส่ไข่นะครับ เป็นเรื่องจริง ภาพที่เห็นนี่nai phonก็อยู่ที่หลวงพระบางนะครับ ตั้งแต่ เดือนกุมภาพันธ์ 2566 นะครับnai phonไปนี่ไปกับคนพื้นที่นะ ไม่ค่อยเจอนะครับ ไม่เจอ แล้วเราก็พูดภาษาลาวได้ด้วยนะ เราฟังออกนะครับ ฟังภาษาออกก็เลยไม่โดนอะไรนะครับ แต่ไปนอนอยู่บ้านน้องเขาก็เกือบโดนเนาะ อยู่ 5 วันนะครับ ไปนอน แต่พอดีเจ้าของบ้านเนี่ยเขาเป็นทหารเก่านะ ทหารไม่ใช่กองหลอนนะ เป็นทหารนะครับnai phonก็เลยไม่โดน แต่ก็มาทุกวัน เช้าก็มากินกาแฟกับเรา เย็นก็มาอีกแต่งชุดนั่นแหละ ชุดอย่างที่เห็นในภาพนั่นแหละ แต่งชุดเหมือนทหารเนี่ย แต่ไม่มีเครื่องหมายไม่มีอะไรนะครับ มาแต่งตัวเรียบร้อย มาคุยด้วย มากินกาแฟมาสูบบุหรี่ นะครับ บางทีบางครั้งก็เลี้ยงเบียร์เขาบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่โดนนะครับ แต่ยังมีคนไทยอยู่หลายท่าน ที่คิดอยากจะไปเที่ยวนะครับ ช่วงนี้ไม่น่าเที่ยวนะครับ ไม่น่าเที่ยวเลยอ่ะพูดง่ายๆ นะครับ ไม่น่าเที่ยวนะ ถ้าอยากไปจริงๆนะใจจะขาดทนไม่ไหวโลกสวย ต้องมีคนรู้จักครับ มีคนรู้จัก จะดีนะครับ เขาไม่สนหรอกเขาไม่รู้หรอกคุณเป็นดาราก็ยังโดนนะ เป็นนักท่องเที่ยว ก็โดนยึดพาสปอร์ตกฎหมายบ้านเขาล่ะมันไม่เหมือนกฎหมายบ้านเรา ฉะนั้นท่านจะไปเที่ยวสปป.ลาว ให้ตรึกตรองไตร่ตรองให้ดีๆนะครับขนาดไปถูกต้องนะเนี่ย นะ ประเทศอื่นเขาไม่ยึดหรอกพาสปอร์ตถ้าเรามีความผิดนะไม่มีความผิดหรือว่าเป็นผู้ต้องสงสัยไปทำผิดกฎหมายบ้านเขาอะไรเงี้ยถ้าเราไปถูกต้องไปเที่ยวแบบปกติ บางท่านก็ไปแบบ ไปเที่ยวโดนตำรวจลาวจับบอกว่ามาเที่ยวโดยไม่มีไกด์ ไปซะงั้นก็มีก็โดนปรับไป300นะครับโดนปรับไป300ข่าวนี้ก็นานแล้วนะครับ มากมายนะครับหลายเรื่องที่ นักท่องเที่ยวไทยไปเที่ยวที่สปป.ลาวโดนกันทั้งนั้นนะ ล่าสุดที่เป็นข่าวก็คือนี่แหละมีคนมาแฉเพจเขามาแฉว่า โดนตำรวจสปป.ลาวนี่บุกเข้าไปยึดพาสปอร์ตแล้วก็เรียกเงิน300 US ดอลลาร์เนาะ สหรัฐแล้วก็เงินหมื่นกว่าบาทนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านนี่เขาก็เตือนกันอยู่นะประกาศข่าว YouTube ออกทุกวัน นะ ไม่รู้เขาไปดูช่องไหนกันบ้างนะ ไม่มาดูช่องเราบ้างเนาะนะครับหรือหลายๆช่องเขาก็พูดกันหมด เกี่ยวกับประสบการณ์การเที่ยวประเทศลาวเนี่ย ท่านอาจจะโดนนะครับ ส่วนมากก็จะโดนใครไม่โดนก็โชคดี นะครับก็ฝากเตือน เตือนทุกคลิปเลย นะเตือนหลายๆคลิปอย่าไปเที่ยวเลยดีกว่านะ ยิ่งหน้าฝนนี่ไม่ต้องไปเที่ยวเลยนะครับไม่ต้องไปเที่ยวไหนเลยวังเวียงนี่เที่ยวไม่ได้น้ำท่วม แม่น้ำชองท่วมนะครับ แถวหลวงพระบางนี่มันสูงไปได้มันสูงนะครับแต่ว่าน้ำตกมันก็น้ำหลากมันก็ขึ้นไปไม่ได้แล้วนะครับแถว น้ำตกตาดกวงศรีอะไรอยู่แถวหลวงพระบางนะครับ แต่รวมๆแล้ว ผมว่า ถ้า มีตังค์นะ ไปเที่ยวประเทศอื่นดีกว่านะไปเที่ยวญี่ปุ่น นะครับ ถ้าพม่า ไม่มีเหตุการณ์ สงคราม ไปเที่ยวพม่าดีกว่าลาวอีกนะครับเขมรนี่ยิ่งไม่แนะนำนะครับอย่าไปเที่ยวนะครับเขมรนี่ รับไม่ได้เลยครับ สกปรกแพงนะครับผม นะครับ ถ้าไปเที่ยวสปป.ลาวช่วงนี้ท่านอาจจะโดนเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เรื่องที่โดน เต็มๆเลยก็คือเรื่องราคา ค่าบริการค่าอาหารต่างๆช่วงนี้แพงมากนะครับเพราะเงินกีบเขาเฟ้อนะครับผม นะครับผิดเล็กผิดน้อยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะรีดเอาไถ รีดรับปรับ ยัดข้อหาอะไรก็ว่าไปนะ ไม่น่าไปครับอย่าไปนะครับสรรหาไม่ดูในผลก็มาเล่าให้ฟังหลายๆเคสนะครับ ถามว่าสวยไหมมันก็สวยเป็นบางเมือง อย่างหลวงพระบางอย่างที่นายพลนั่งอยู่ตรงเนี้ย ท่านต้องใช้เวลา2 วัน อย่างน้อยเนาะถึงจะเที่ยวหมดหลวงพระบางมีครบทุกอย่าง ห้องพักห้องอะไรก็ ดูดีๆหน่อยถ้าไปกับคนพื้นที่ไม่ค่อยมีปัญหา ห้องพักไปก็ได้พักไม่ใช่ว่าไปแล้ว จองแล้วห้องเต็มอย่างเงี้ยก็มีแบบนี้ก็มีด้วยนะครับ จองแล้วห้องเต็มก็มีขนาดจองไว้แล้วนะพอไปถึงบอกห้องเต็มมีคนอยู่ ไม่รู้เขาบริหารอย่างไรนะครับ แต่ที่นายพลไปนี่ที่หลวงพระบางนี่ สะดวกสบายนะครับเพราะว่าไปกับคนพื้นที่ แต่ก็ต้องใช้ตังค์เหมือนกันนะครับผมก็เหมือนกับเขาเป็นไกด์ให้เรานั่นแหละ นะคือสรุปรวมๆแหละ ไม่ไปดีกว่านะครับเตือนๆกันไว้ เนี่ยเรื่องล่าสุดที่มาเล่าให้ฟังก็คือ มีอย่างที่ไหนบุกไปถึงห้องพัก ไปยึดพาสปอร์ต ในข่าวเขาไม่ได้ทำความผิดอะไรนะ ไม่มีความผิดอะไร ผิดกฎหมายบ้านเมืองเขาไม่มีนะครับอยู่ๆก็ไป โดนยึดพาสปอร์ต แล้วก็ เขาเรียกข้อหาอะไรไม่รู้นะมันไม่มีรายละเอียดเพจเขาเอามาลงเขามาแฉกันนะ เขาก็ปรับ นะครับปรับไป300 US ดอลลาร์เป็นเงินไทยตอนนี้ก็10,000 กว่าบาทนะครับก็ฝาก ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับให้พิจารณา ไตร่ตรองดีๆถ้าแบบอยากไปมากๆอ่ะ นะถ้าอยากไปมากๆทัวร์อยู่นี้ก็ไม่ชัวร์นะครับบางทีก็โดนทัวร์หลอกก็มี นะครับ มีหลายแบบ พอไปถึงบอก ข้าวเช้าไปขอคิดค่าเพิ่มอีกบางคนไปเป็นคณะนะไปเป็นคณะก็มี บอกค่าเด็กล้างจาน เพิ่มขอเพิ่ม นะขอเพิ่มค่าอาหารเช้าบวกค่าเด็กล้างจานด้วย <laughs> นะครับที่จริงอ่ะ จองห้องพักอะไรต่างๆมันบวกรวมกันครบแล้วเขาไม่มี มาคิดยิบย่อยอีกใช่ไหมครับแบบนี้ก็มี ไปกับไกด์บางทีไกด์ก็หลอกเราอีกก็มีนะครับ สรุปรวมๆเนี่ยพูดแล้วพูดอีกไม่ไปดีกว่านะครับไปเที่ยวที่อื่นดีกว่า นะครับแนะนำให้ไปเที่ยว เวียดนามถ้าไปเวียดนามไปกับไกด์นี่ดีครับโอเคเลยแต่ต้องเลือกหน่อยเขาจะมีทั้งไกด์คนไทยไกด์คนท้องถิ่น นะครับพูดภาษาไทยได้ที่นายพลไปมาก็ไม่มีปัญหาอะไรถ้าไปกับไกด์นะครับ ที่พม่าก็ผู้คนก็ ยิ้มแย้มแจ่มใสดีถ้ามีโอกาสไปก็ลองไปดูนะครับดีกว่าลาวมากนะครับดีกว่านะครับเรื่องความสะอาดก็พอๆกัน นะครับ พอๆกันบางที่ก็สะอาดนะแต่ผู้คนนี่ ซื่อสัตย์นิสัยดีกว่านะครับสำหรับคนแถวเชียงตุงนะแถวบันดาเลแถวย่างกุ้งนี่ nai phon ไม่ทราบนะครับ ถ้าไปอย่างนั้นก็ไปกับไกด์เขาก็มีไกด์นะ ไกด์พม่าเขาจะแนะนำเราดีนะครับถ้ามีโอกาสก็ลองไปเที่ยวดูนะครับให้ สงครามบ้านเมืองเขาสงบเมื่อไหร่ก็ลองไปเที่ยวดูนะครับไปก็ลำบาก ลำบากเหมือนกันแต่ไม่ลำบากเหมือนลาวนะ เดินทางไกลเหมือนกัน แต่ไม่ลำบากเหมือนลาวลาวออกจาก หลวงพระบางออกจากหลวงพระบางไม่กี่กิโลเองถนนไม่ดีแล้วออกจากเวียงจันทร์ไม่ถึง20กิโลถนนนี่คนละเรื่องเลยนะครับเป็นเรื่องจริงนะครับก็นำมาฝากเท่านี้
ครับครับผม
สำหรับถึงนี้
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตาม
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามอย่าลืม
สรรหามาให้ดู
เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น
ครับบ๊ายบายครับ
มาพูดคุยกับสรรหาไม่ดูในพลนะครับขอบคุณทุกการรับชมครับสวัสดีครับ